สวัสดีครับ จาก Nexthome Studio นะครับ เราก็จะมาต่อกันนะครับ จากคราวที่แล้ว ก็ Material นะครับ ก็โอเค ผมปั้น ผมมี Object อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม วิธีการใส่ Material นะครับ ก็คือ นี่คือเอ่อ Material นะครับ ก็คือใส่ลากเข้าไปนะครับ นะครับ ก็จะเป็นใส่ Material นะครับ หรือใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการใส่ Material นะครับ โดยการตั้งค่า Material นะครับ ตามในเบื้องต้นนะครับ Cinema โฟร์ ดี เนี่ย <coughs> จะจะโปรเจกต์จะปุอ่าจะเรียกว่าอะไรห่อ Material เนี่ยนะครับใช้ใช้ใช้ Material ในห่อ Object นะครับ โดยในเบื้องต้นเนี่ย โดยเป็นอัตโนมัติจะเป็น ยู วี นะครับ ยู วี Mapping เนี่ยนะครับนะฮะการการเอา Material ไปโปะกับตัว Object นะครับ เป็น default อ่าตัว ยู วี Mapping เนี่ยจะเป็น default นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ให้เป็นวงกลมนะครับ วงกลมหรือคิ้วนะครับ ก็เราก็ดูดูลักษณะของ Object นะครับ เช่น สมมติผมสร้างวงกลมขึ้นมาผิดวงกลมนะครับ สร้างวงกลมขึ้นมานะครับ แล้วใส่ใน sphere นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการลักษณะการปู material แบบเอ่อ sphere นะครับ อันนี้แบบก็มีหลายอ่า sphere โอเค หรือจะเป็นแบบถ้วยนะครับ อ่าเป็นแบบกรวยนะครับพูดผิด ก็จะเป็นกรวยนะครับ แต่ถ้าถ้าถามว่าเราจะทำเป็น เอาเนี่ยทำเป็นอะไรนะเอา material แบบกรวยเนี่ยทำเป็นตรงได้ไหมครับก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะแปลกๆอะไรผมจะทำให้ดูเนี่ยสมมติใส่คิ้วนะครับ การต่อมันก็จะเป็นแบบลักษณะของเอาคิ้วเนี่ยมาห่อกับไปตัว material นะครับอ่า ต้องลองลองสำหรับคนที่ลองเล่นก็ลองปรับปรับดูนะครับ จริงๆพวกนี้มันก็จะสามารถมาอยู่ที่ ปรับใช้ได้อยู่ที่ว่า ตัว Material นะครับที่จะมาใช้นะครับ หลักการก็จะมีเนี้ยลักษณะคือเหมือนแบบ กระดาษมาห่อของขวัญเนี่ยมาห่อ ตัว Object นะครับ แต่ในรูปลักษณ์ที่เป็นตาราง ถ้า cube ก็คือมันก็จะทำเป็นตาราง cubic นะครับ อย่างลักษณะนี้ไปแปะเข้าไปกับตัว Object นะครับ อ่า <laughs> พอพอจะเข้าใจไหมครับ เดี๋ยวจะทำไปสักพักก็จะจะรู้ว่า เราจะใช้ตัว Object ตัวไหนนะครับ โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นเป็น mass เป็น cube เงี้ยก็จะเป็น เป็น cube มันก็จะ มีทั้ง มีทั้งด้าน ในด้านแต่ละด้านแต่ x y z เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นด้านด้านสุดด้าน ด้าน z เนี่ยนะครับ แล้วก็จะ โปะไปทางด้าน ด้าน y นะครับ นะฮะ เนี่ยถ้าตัว cube เนี่ยจะเห็นชัด ถ้าเราเปลี่ยน sphere คือเหมือนกับว่า ตัวเนี้ย ห่ออย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ห่อมันไป โดยมันไม่มีด้าน ด้านบนตรงนี้ เพราะว่า sphere เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเอ่อ อะไรเป็นวงกลมนะครับ ก็ก็ลองปรับใช้ดูนะครับ ลองลองเล่นๆดูนะครับ แล้วก็สามารถว่าตัวนี้ ในตัว Material นะครับ เราสามารถย่อขยายลายสมมติย่อขยายลายมันได้ โดยตรงนี้นะครับ นี่ก็ ลักษณะของ U นะครับ ก็คือ จะย่อไปทางด้านแกนแกน x นะครับ นี่คือย่อเปอร์เซ็นต์มันนะครับ อันนี้ V ก็แนวตั้งนะครับ vertical นะครับ นะครับหรือจะให้มันใหญ่กว่าเดิม เพิ่มได้สองร้อย สองร้อย เท่านี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ เป็นห้าสิบสมมตินะครับ แล้วก็สามารถเคลื่อนตำแหน่งได้ นี่นะครับก็จะเลื่อนตำแหน่งเปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ที่เราตั้งเลย ก็ต้องดูในแต่ละ Object นะครับ ที่เราวางไปใช้นะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ โอเคพอจะเข้าใจไหมครับ แล้วก็จะมีอะไรอีก ที่ควรรู้ โอเค การซ้อน Material สองอันนะครับ สมมติว่า ตัวนี้ ผมเป็นสีแดง นะครับ อันนี้ผมเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้ ผมให้ สีดำ เป็น Alpha Channel นะครับ โอเค Alpha ชาร์จไป โอเค ผมจะเปลี่ยน นี่ให้มันเป็นสีดำ โอเค นี่นะครับ เป็น Alpha Channel ส่วนตัวนี้ เป็นสีแดงนะครับ ก็สีดำเป็น Alpha Channel เดี๋ยวนะ โอเค โอเค นะครับ สองตัวเนี้ย มันจะ โดยตัวเนี้ย ลักษณะการของการทำ Material นะครับ ก็คือ ตัวหน้าเนี่ย ก็คือจะอยู่ด้านด้านใน ต่อไปนะครับ ก็จะไปทับตัวหนึ่งนะครับ มันจะดีตรงไอ้ตัวเนี้ย จะดีตรงที่เราไว้ใส่ LOGO อ่า เช่น เคยสงสัยไหมเขาใส่ LOGO ยังไงนะครับ ก็จะดีนะ อ่า เดี๋ยวผมลองทำเป็นแบบ LOGO แบบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหาหา LOGO ก่อนแป๊บนึงนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวขอพอยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมา โอเค ผมเจอ ผมจะได้ ผมก็เตรียม LOGO ไว้นะครับ อ่า สมมติ โอเค หนึ่งนะครับ โหลด image นะครับ โอเค อันนี้แล้วกันนะครับ ผิดอันแป๊บนึง โอเค เอา LOGO ออฟฟิศผมแล้วกัน เอา Alpha Channel ออกไปนะครับ โอเค อ่ะ สองนี้เอาไปก่อน เกะกะ อืม ก็โอเค ใส่มันไปนะครับ แต่ผมเนี่ย อยากให้มันเป็นลักษณะ โอเค เอามามามาเดี๋ยวก่อน ผมต้องแยกตัวนี้ให้เป็นนี้ก่อน ไม่งั้นมันจะกลายเป็นนั้น ผมจะแยกตัวนี้ให้มันเป็น อ่า polygon ก่อนนะครับ ก็กด C นะครับ โอเค อ่า เสร็จแล้ว ผมก็มา select นี้ เพราะว่าผมจะใส่ LOGO ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้ โอเค ก็ select นี้ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือ polygon ที่ผมเลือกเมื่อกี้นี้นะครับ นี่คือ object นะครับ เอา object เนี่ยมาอยู่ด้านหลัง polygon นะครับ อ่า เสร็จแล้ว ติ๊กตรงนี้ ไม่ให้มันเป็นเหมือนแบบต่อเป็นกระเบื้อง ต่อเป็น ต่อเป็นลักษณะ ต่อต่อต่อไปนะครับ แล้วผมก็หดขนาดมัน อ่า เห็นไหมครับ หดขนาดมัน ปรับตำแหน่งมานะครับ โอเค แค่นี้ อ่า ผมก็จะได้ LOGO ที่อยู่ในกลางกล่องนะครับ กล่องที่เป็นสีที่เราเลือก อ่ะ ตัวนี้อาจจะไปทำประยุกต์ใช้กับพวกฉลากหรืออะไรนะ ก็ได้นะ อ่า หรือว่าจะเป็นขวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เหมือนกันวิธีการก็เหมือนกันนะครับ อ่า สมมติเป็นสี เป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้านะครับ สีฟ้านะครับ แต่ผมอยากใส่ฉลากนะครับ ผมคลิกตรงนี้ คิวนะครับ อือฮึ อืม ห้าสิบ เปลี่ยนตัวนี้เป็นแบบกรวยนะครับ อ่า นะครับ นะครับ แล้วผมก็ลดขนาดมาลงเลื่อนตำแหน่งมันนะครับ โอเค เห็นไหมครับ เลื่อนตำแหน่งมันให้มาอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ลักษณะเหมือนกับกระป๋องนะครับ เลื่อนมาหมุนมาทางนี้หน่อยนึง อ่า โอเค อ่า ก็ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวไงคราวหน้าก็จะมาสอน render เบื้องต้นแหละ <laughs> นี่ก็จะเริ่มขยับขยับไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ